ทำไมผู้ชายที่นอกใจถึงไม่ยอมเลิกกับเราสักทีอ่าหลายคนก็ถามโค้ชกันเข้ามาเยอะนะครับแบบนี้ จะยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันมันเหมือนกับเวลาที่เราไปสมัครงานนะครับผู้ชายพวกนี้จะมองว่าการมีรักใหม่เหมือนการสมัครงาน นะเราจะไม่ บอกเลิกบริษัทเก่าที่เขายังจ้างเราอยู่เนี่ยแล้วไปหาบริษัทใหม่เลยถูกไหมเราจะไปมองหาบริษัทใหม่ไปหาโอกาสใหม่ๆก่อนว่าเอ้ยมันมีที่ไหนที่แบบมันมั่นคงเงินดีงานดีใช่ไหมเราจะไปมองหาที่ใหม่ก่อนแล้วค่อยมาลาออกจากบริษัทเก่า ในความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันผู้ชายพวกนี้ต้องการความรู้สึกมั่นคงความรู้สึกที่คุ้มค่าปลอดภัย เขาก็จะมองว่าเอ๊ะระหว่างเราเนี่ย กับมือที่สามหรือคนใหม่เนี่ยคนไหนอยู่แล้วคุ้ม นะคำว่าคุ้มมีอะไรบ้างอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วปลอดภัย นะครับในหลายๆเคสเนี่ยคุณยังรู้สึกว่าให้ความมั่นคงและปลอดภัยมากกว่ามือที่สามเขาก็ยังกลับมาหาคุณ นะแต่ว่าเออบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องเซ็ก เรื่องความสบายใจเขายังไปหามือที่สามเพราะว่าเขาได้สิ่งนั้นจากมือที่สามมันเลยกลายเป็นควบสองบริษัทควบสองที่ไปเลยนะแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยอยู่กับฝั่งนั้นแล้วคุ้มกว่าเขาก็จะมาบอกเลิกคุณแต่ณตอนเนี้ย เขายังเลี้ยงคุณไว้ก่อนด้วยการพูดประโยคที่บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากอยู่กันไปก่อนนะยังไงผมก็เลือกคุณกับลูกเป็นหลักอยู่แล้ว นะคุณจะได้ยินประโยคพวกนี้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าถอยก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ได้จะดึงเขากลับมาก็ไม่ได้บางเคสเนี่ยเรื้อรังหลายปี แก้ไม่ได้เสียทีไม่รู้จะทำไงแนะนำนี่เลยทักโค้ชเลยนะแต่ลิงก์ที่ ไบโอ นะครับทักโค้ชได้เลยหรือไม่ก็กดลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้สอบถามโค้ชได้เลยนะครับ